ค่อที่น่ารักทุกคนแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะวันนี้กับบุคคลกับครูจอยครั้งหนงแล้วในคลิคลกิจกรรมเกมการศึกษาวันนี้เราจะเรียนรู้กันในหน่วยเรื่องสร้างฝันนักคิดสร้างฝันนักคิดก็คือให้เด็กๆได้คิดวิเคราะห์แล้วก็หาคําตอบจากสิ่งที่คุจูจอยให้เล่นเก่งนะคะสาหรับเกมการศึกษาของครูจอยในวันนี้ก็จะเป็นเกมการศึกษาที่จะให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าสิ่งของใดมีน้ําหนักเบาสิ่งของใดมีน้ําหนักมากกว่าน้ำหนัก มากกว่าโดยจะเรียนรู้จากเครื่องชั่งนะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้คิดวิเคราะห์แยกแยะสิ่งของว่าอันไหนน้ำหน,นักเบาอันไหนน้ำหนักหนักกว่าจากการอ่าจากการาเล่นเกมผ่านคลิปของจอยนะคะอ่าเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะเด็กๆเรื่องการเปรียบเทียบหนักและเบาวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักการเปรียบเทียบหนักและเบากันนะคะสิ่งของต่างๆรอบตัวเรา ต่างก็มีน้ำหนักที่แตกต่างกันค่ะอย่างเช่นช้างดินสอกระเป๋าส้มแล้วก็หนังสือสมุดต่างๆและยังมีสิ่งของอื่นๆอีกมากมายเลยแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งของต่างๆอะไรที่หนักกว่าและอะไรที่เบากว่าวันนี้คุณครูมีตัวช่วยมาให้เด็กๆค่ะใช่แล้วค่ะตัวช่วยอันนี้จะทำให้เด็กๆรู้ ว่าสิ่งของสิ่งไหนที่หนักกว่าและสิ่งของสิ่งไหนที่เบากว่าเราเรียกเขาง่ายๆว่าตาชั่างสองแขนค่ะเมื่อเราวางสิ่งของลงไปบนตาชั่างทั้งสองฝั่งให้เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าสิ่งของสิ่งไหนที่มีน้ําหนักมากกว่าตาชั่างจะเอียงลงด้านล่างค่ะและสิ่งของที่มีน้ำหนักเบากว่า จะลอยสูงขึ้นเด็กๆลองสังเกตที่เจ้าช้างกับเจ้าปลาดูนะคะเด็กๆคิดว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่าเอย่ยใช่แล้วค่ะเจ้าช้างนั่นเองที่หนักกว่าเนื่องจากตาช่างฝั่งเจ้าช้างเอียงลงด้านล่างแล้วสัตว์ตัวไหนที่เบากว่าคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ เจ้าปลานั่นเองที่เบากว่าเนื่องจากตาช่างฝั่งเจ้าปลาลอยสูงขึ้นนั่นเองตอนนี้เด็กๆก,ก็ได้รู้จักหนักและเบาแล้วใช่ไหมคะเราลองไปดูสิ่งของอื่นๆกันบ้างค่ะมาดูที่สัตว์สองตัวนี้นะคะมีเจ้าหมูแล้วก็เจ้าไก่เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะเจ้าหมูนั่นเองที่หนักกว่าเนื่องจากตาช่างฝั่งเจ้าหมูเอียงลงด้านล่างแล้วสั์ตัวไหนหนะ้าที่เบากว่าใช่แล้วค่ะเจ้าไก่นั่นเองที่เบากว่าเนื่องจากตาช่างฝั่งเจ้าไก่ลอยสูงขึ้นนั่นเองมาดูกันที่เจ้าหิีวราบแล้วก็เจ้ากระต่ายกันบ้างเด็กๆลองดูสิคะว่าสั์ตัวไหนที่หนักกว่า ใช่แล้วคะ่ะเจ้ายีราฟหนักกว่าเนื่องจากตาช่างฝั่งเจ้ายีราฟเอียงลงด้านล่างแล้วสัตว์ตัวไหนหน่าที่เบากว่าใช่แล้วคะ่ะเจ้ากระต่ายนั่นเองที่เบากว่าเนื่องจากตาช่างฝั่งเจ้ากระต่ายลอยสูงขึ้นนั่นเองแล้วระหว่างเจ้าปูแล้วก็เจ้าแม่วัวล่ะคะเด็กๆรู้ไหมว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะแม่วัวนั่นเองที่หนักกว่าเนื่องจากตาช่างฝั่งแม่วัวเอียงลงด้านล่างแล้วสัตว์ตัวไหนหน้าที่เบากว่าถูกต้องแล้วค่ะเจ้าปูนั่นเองที่เบากว่าเนื่องจากตาช่างฝั่งเจ้าปูลอยสูงขึ้นมาดูกันที่กระเป๋าแล้วก็ดินสอกันบ้างค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิ่งของทั้งสองสิ่งสิคะเด,เด็กคิดว่าอะไรที่หนักกว่าใช่แล้วค่ะกระเป๋าหนักกว่าเนื่องจากตาช่างฝั่งกระเป๋าเอียงลงด้านล่างแล้วอะไรหนะ้าที่เบากว่าใช่แล้วดินสอนั่นเองที่เบากว่าเนื่องจากตาช่างฝั่งดินสอลอยสูงขึ้น มาดูกันที่หนังสือกันบ้างค่ะระหว่างหนังสือที่กองซ้อนทับกันกับหนังสือหนึ่งเล่มเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าอะไรที่หนักกว่าใช่แล้วค่ะหนังสือที่กองซ้อนทับกันหลายเล่มหนักกว่าและหนังสือที่มีหนึ่งเล่มเบากว่า ระหว่างส้ม3ผลและส้มหนึ่งผลเด็กๆคิดว่าอะไรหนักกว่าใช่แล้วค่ะส้มสามผลหนักกว่าส้มหนึ่งผลเบาวกว่านั่นเองค่ะว้าวตอนนี้เด็กๆก็ได้รู้จักการเปรียบเทียบหนักและเบาโดยการใช้ตาช่างสองแขนแล้วใช่ไหมคะเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกิดระวางสิ่งของลงไปที่ตาช่างสองแขนถ้าตาช่างเอียงลงด้านล่างแบบนี้เราเรียกว่าหนักถ้าตาช่างลอยสูงขึ้นเราเรียกว่าเบานั่นเองค่ะค่ะจบไปแล้วนะคะสําหรับคลิปกิจกรรมเกมการศึกษาคุณจอดเป็นไงคะเ,เด็กๆตอบถูกกันไหมได้คิดได้วิเคร์ได้แยกแยะแบบที่คุณจ๋าบอกเลยใช่ไหมคะาสาหรับกิจกรรมวันนี้จบลงไปแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะบายบาย,บายสวัสดีค่ะ